สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เมย์มีเคล็ดลับที่ดีมาบอกนะสำหรับใครที่มองหาผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้เมย์มีเคล็ดลับดีๆ เพราะว่าเราได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วจะบอกเลยว่าเห็นผลสุดๆ และเมย์ไว้วางใจมากๆเลยค่ะ กับตัวนี้ค่ะ นี่เลยจ้าวิตามินชงพิงนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้ คือจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำมาจากสารสกัดนะคะ เข้มข้นจากธรรมชาติด้วยกันเนี่ยถึง สิบ ชนิดนะคะ และที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าเมย์ไว้วางใจนะคะ เพราะว่าสารสกัดทุกตัวคือผ่านจากอออยเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเราทานแล้วไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารตกค้างนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วคือมันเห็นผลชัดเจนเลย เมย์เป็นคนที่นอนดึกนะคะ แต่ว่าหน้าไม่โทรมแบบผิวยังดูใสออร่านะคะ เพราะว่าวิตามินชมพิงนี้จริงๆเลย เพื่อนๆคนไหนนะที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับพวกผิวแบบไม่ใสนะคะ ผิวแบบหน้าโทรมนะคะ หรือว่าต้องการที่จะทานเพื่อบำรุงโดยเฉพาะนะคะ แนะนำเลยจริงๆนะสำหรับ